ก่อน ความรู้ยังไม่เต็มตัวต้องเรียนก่อนแล้วโฮจิมินห์พยายามเรียนได้อายุ16 16แล้วเข้าเมืองเวเวียดนามกลางเป็นคุณครูสอนประถมตอนนี้เขาเรียกว่าโรงเรียนก๊วกนื้อนะคะอยู่เมืองเวแล้วก็โฮจิมินห์สอนเด็กได้6 ปี แล้วโฮจิมินห์ไม่ไหวแล้วตอนนี้ต้องไปแอบบิดาไปและเขียนจดหมายให้บิดาของท่านโฮจิมินห์บอกว่า ชีพยากไร้ชาติอับราประชาทาสต้องกู้ชาติทนดูอยู่สไหนปีกอินทรีคีพันบั้นดั้นบินไปสู่ทางไกลเพื่อศึกษามารมรันสองมือเปล่าเฝ้า จากไส้ง่อนสองมือเปล่าเฝ้าดันด้นเพื่อศึกษามารมรันโฮจิมินห์เขียนจดหมาย6ข้อนี้แล้วก็เลยลงเรือที่ไส้ง่อนแล้วก็ลงเรือปุ๊บพนักงานกลุ่มผู้หญิงหัวเราะบอกโอ๊ยเด็กคนนี้ตัวผอมเกงเนี่ยไปไหนได้ ขึ้นเรืออย่ามานี่ดื้อโฮจิมินห์บอกว่าผมโตแล้วนะผมเป็นครูนะผมทำอะไรก็ได้ผมอยากสมัครเข้าเรือทำงานเป็นเด็กรับใช้ก็เลยผู้กลุ่มผู้หญิงนี่หัวเราะตลอดเลยแล้วก็มีอาวุโสคนหนึ่งท่านหนึ่งอยู่ข้างบนดาดฟ้าเดินลงก็บอกว่าถ้าอยากเป็นเด็กรับใช้นี่ตามผมผมจะพาไปหากัปตันแล้วจากนั้นโฮจิมินห์ตามผู้อาวุโสนั้นแล้วก็เจอผู้กัปตันผู้กัปตันบอกว่าเด็กคนนี้เขาหน้าเขานะเหมือนตื่นเหมือนบ้านนอกเด็กบ้านนอกรับใช้ได้หน้าเขาซื่อๆแล้วก็เลย รับปากบอกว่าถ้ารับปากแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ตอนไหนจะให้ลงเรือทำงานผู้กัปตันนี้บอกว่าพรุ่งนี้เช้าตรู่นะคะ6 โมงอะตอนเช้าๆแล้วก็มาขึ้นเรือโฮจิมินห์คืนนั้น รับปากแล้วหลับไม่ได้เลยหลับกระสับกระส่ายบอกว่าตายแย่แล้วเราไม่รู้อะไรทำอะไรเป็นตอนนี้เรารักชาติแล้วเราอยากไปแล้วเรารับปากกับผู้กัปตันบอกว่าทำอะไรก็เก่ง แล้วโฮจิมินห์ ปลอบใจบอกว่าคนเราเนี่ยไม่มีใครบอกว่าพ่อแม่เกิดแล้วเดินได้เลยต้องฝึกคลานฝึกยืน เราก็เหมือนกันเราต้องไปให้จะได้แล้วเช้าวันนั้นโฮจิมินห์ขึ้นเรือปุ๊บเขามอบงานให้โฮจิมินห์เป็นเด็กขน ถ่านหินขนผักจากที่เรือบนเรือที่บกอะลงเรือแล้วก็งานหนักมากโฮจิมินห์เป็นเด็กผอมเก่ง แล้วก็เลยไม่ไหวแต่ว่าไม่กล้าเรียกร้องแต่เขาเห็นน้ำเหงื่อของโฮจิมินห์เนี่ยไหลแตกออกแล้วเขาก็น่าสงสารแล้วก็เลยให้โฮจิมินห์เป็นคนล้างจาน ในกลุ่มล้างจานของกลุ่มนี้ของอยู่บนเรือนี้มี3คนยวนคนเวียดนามแล้วก็มีอีก2คนเนี่ยอาหารเศษอาหารโยนทิ้งหมดเฉพาะโฮจิมินห์เก็บไว้เรียงให้สวยและคืนให้ผู้กัปตันผู้กัปตันบอกว่าทำไมคนเหมือนเพื่อนคุณน่ะเอาไปโยนทิ้งหมดเอาไปคืนให้กัปตันเป็นยังไงแล้วก็โฮจิมินห์บอกว่าผม น่าสงสารพลเมืองเวียดนามเนี่ยยากจน ทิ้งไปเสียดายมากก็เลยเอาคืนให้กัปตันกัปตันให้คนขอทานอยู่บนเรือก็ดีสิแล้วก็เลยผู้กัปตันนี้บอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กซื่อสัตย์แล้วก็ให้เปลี่ยนอาชีพที่3ให้โฮจิมินห์เป็นพ่อครัว เป็นพ่อเป็นคนช่วยครัวก่อน คนช่วยก่อนหลังจากช่วยแล้วโฮจิมินห์ทำอาชีพนี้เก่งมากแล้วกลางคืนโฮจิมินห์พยายามเรียนภาษาอังกฤษจาก ผู้หญิงคนหนึ่งรับใช้ของคนฝรั่งเศสและคนนั้นก็ น่าสงสารโฮจิมินห์นะรักโฮจิมินห์แต่รักฝ่ายเดียวแต่โฮจิมินห์ตอนนั้นนะยังไม่สนใจถึงเรื่องรักหรอกแต่ว่าโฮจิมินห์ปฏิเสธบอกผมกำลังเดินไกลผมไปหาความรู้หาความรู้เป็นยังไงไปหาทางกู้ชาติโอ้ยเด็กตัวนี้บอก กู้ชาตินี่เขาหัวเราะหมดแต่ว่าโฮจิมินห์มุ่งมั่นปั้นใจบอกว่าทำอย่างไรก็ตามเราเรียนภาษาอังกฤษได้แล้วเราต้องขึ้นฝั่งไปเรียนภาษาอังกฤษ แล้วโฮจิมินห์ขอผู้กัปตันบอกว่าให้ผมขึ้นฝั่งผู้กัปตันบอกว่าตอนนี้เก่งแล้วใช่ไหมทิ้งเรือใช่ไหมไปหาตังเยอะใช่ไหมโฮจิมินห์บอกว่าผมไม่สนใจถึงตังผมไปหาความรู้แล้วผู้กัปตันนี้บอกว่าความรู้อยู่บนเรือก็เยอะสิมีพันคนอ่ะเรียนที่ไหนก็ได้แต่ว่าโฮจิมินห์บอกไม่ใช่แบบนี้ผมอยากเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ผมอยากไปแอฟริกาไปดูว่าคนเวียดนามนี่เป็นทาสตลอดทำไมอ่ะ คนทั่วประเทศไม่มีใครเป็นทาสเหมือนคนเวียดนามแล้วก็โฮจิมินห์ไปขึ้นฝั่งแล้วก็ผู้กัปตันบอกว่า ให้ไปเถอะแต่ว่าตอนไหนอ่ะไปถึงข้างบนอ่ะไม่มีใครรับงานอ่ะก็ย้อนกลับมานี้อยู่ที่นี่ก็เปิดอกเปิดใจเนี่ยเปิดประตูรับคุณกลับมาทำงานโฮจิมินห์ดีใจมากแล้วโฮจิมินห์ขึ้นฝั่งขึ้นถึงเมืองอังกฤษแล้วก็เจอโชคดีมีแต่โชคดีเจอผู้กัปตันผู้อธิการบดีแล้วก็ท่านนี้ คุณครูนี้บอกว่าทำอะไรได้ผมกวาดหิมะ ก็รับทันทียินดีต้อนรับเลย กวาด บัวหิมะได้ครึ่งวันหนาวจัดไม่ไหว แล้วก็ไม่กล้าบอกแต่ว่าเห็นตัวสั่นมากเลยแล้วก็ผู้อธิการบดีนี้บอกว่าต้องเปลี่ยนอาชีพให้ท่านเปลี่ยนอาชีพอะไร ขนถ่านหิน ใส่เตาผิงอ่ะแล้วก็เลยร้อนมากมันเหมือนกันเลยทางหนาวทางร้อนแล้วก็เลยได้2 วันโฮจิมินห์ไม่ไหวแล้วก็ผู้อธิการบดีนี้ให้ตังค์บอกว่าคุณมีอาชีพอะไรนอกจาก กวาด หิมะ แล้วก็ โฮจิมินห์บอกว่าผมเก่งมากผมมี อาชีพ อาชีพต่างหากของ ผมเนี่ยมีอะไรบ้างถ่ายรูปวาดรูปแล้วก็เขียนหนังสือได้ผมเก่งมากเลยแล้วก็เลยทางคุณครูนี้ช่วยให้ตังค์แค่2 วันแต่ว่าเขาก็ให้ตังค์ไปแล้วโฮจิมินห์ไม่ไปมาไหนไปแอฟริกาไปถึงเมืองแอฟริกาแล้วโอ้ยคนผิวดำเนี่ยเป็นทาสคนผิวขาวเรา <coughs> กาความน้อยใจของเรานี้ลดน้อยถอยลง ตอนนี้ก็ไม่น้อยใจอีกเพราะว่าไม่ใช่คนเวียดนามเป็นทาสคนต่างชาติก็เหมือนกันก็เป็นทาสเหมือนกันและจากนั้นโฮจิมินห์ชวนคนที่ผิวดำนั้นลุกขึ้นไปหาทางกู้ชาติ Hết đó. Anh là nước là ngon nhất. หลับยังคะหลับก็ให้หลับนะคะเดี๋ยวไกด์คุยต่อ
ฟังอยู่ค่ะ
พูดต่อไป พูดต่อเรื่อยๆพูดต่อไม่เป็นไร
แล้วโฮจิมินห์ ไปถึงเมืองแอฟริกาแล้ว แล้วก็ความน้อยใจของโฮจิมินห์ลดน้อยถอยลง แล้วโฮจิมินห์ ถูกฝรั่งเศส ตามหาบอกว่าในสมัยก่อนไม่มีเรื่องอะไร ตอนนี้ปรากฏคุณนี้เด็กคนนี้แล้วมันมีเรื่องก่อการร้ายขึ้น แล้วก็เขาสงสัยว่าโฮจิมินห์เป็นเด็ก ไม่ปกติ แล้วก็เลยตามโฮจิมินห์ตลอด จับโฮจิมินห์จับโฮจิมินห์อยู่โฮจิมินห์เดินถึงจากแอฟริกาแล้วก็ไปรัสเซีย รัสเซียไปถึงจีน ถึงจีนฝรั่งเศสก็ตามเหมือนกัน จับโฮจิมินห์ครั้งหนึ่งอยู่ที่ฮ่องกง แล้วก็โฮจิมินห์ได้ท่านได้ความสองประเทศก็คือรัสเซียกับอังกฤษ แก้ให้ท่านโฮจิมินห์ออกแล้ว แล้วก็เขาเย็บเสื้อผ้าให้โฮจิมินห์กลายเป็นพ่อค้าเดินเดินออกจาก ประเทศนี้ให้เพื่อความปลอดภัย แล้วโฮจิมินห์เดินไปเดินไปถึงฝรั่งเศสแล้วก็ยังไม่ยอมย้อนกลับมาอีกจีนอีกครั้งหนึ่ง แล้วโดนจับอีกจุงกิงอีกครั้ง โฮจิมินห์ปลอบใจบอกว่า ร่างกายนี้อาจจะถูกคุมขัง หากวิญญาณนั้นไม่มีวันกักขังได้ เพื่อความมุ่งหมายอันยิ่งใหญ่คือชัยชนะ วิญญาณเจ้าทะยานสูงขึ้น ขึ้นสูงและสูงขึ้น แล้วโฮจิมินห์เนี่ยมีแต่เขียนบันทึก ไปถึงไหนเนี่ยไม่ยอมแพ้จำนนบอกว่าเราเนี่ย คนเรานี่ต้องผ่านความอุปสรรค แล้วก็ต้องผ่านความ เหน็บหนาวเยือกเย็นและเหน็บหนาว ถ้าคนเราเฉยๆนี่ไม่ได้ แล้วเราต้องพยายามพยายามอดทน แล้วก็สุดท้ายโฮจิมินห์ได้หาทางกู้ไปหาทางกู้ชาติมาแล้วภายใน 20 ปีโฮจิมินห์ไปทั่วประเทศโฮจิมินห์ตอนนี้ตอนโฮจิมินห์มีชีวิตอยู่เนี่ยโฮจิมินห์ส่งได้ 6 ภาษา ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนก่อน เวียดนามนี่ต้องเรียนให้เก่ง เพราะว่าเวียดนามในสมัยก่อนเป็นภาษาจีน ไม่ใช่ภาษาเวียดนามปัจจุบัน แล้วก็ ภาษารัสเซีย อังกฤษ เยอรมัน และภาษาไทย โฮจิมินห์ส่งได้6ภาษา6ภาษานี้โฮจิมินห์เรียนด้วยตัวเองไม่รู้เบื่อหน่าย ไม่ใช่เรียนโรงเรียนนะคะ แต่ว่าโฮจิมินห์นี่ปลอบใจให้ความกำลังใจนักเรียนเวียดนามบอกว่า คนเราเนี่ย มนุษย์มอบให้เหมือนกันหมด มีสมองมีเท้ามีมือ แต่ว่าขึ้นอยู่เราเนี่ยเราอยากเราได้เราไม่อยากไม่ได้ แล้วโฮจิมินห์บอกว่าในการกู้ชาตินี้ไม่ใช่แค่เราทำเอง อันนี้พลเมืองในนั้นมีพลเมืองช่วยเรา แล้วก็มีเพื่อนสองคนร่วมตายร่วมงานก็คือphạm Văn Đồngและ Võ Nguyên Giáp สองคนนี้เป็นมือขวากับมือซ้ายของโฮจิมินห์โฮจิมินห์บอกว่า ต้นเดียวไม่มั่นไม่คงสามต้นรวมเข้าเป็นดงป่าใหญ่ หมายความว่าหัวเดียวกระเทียมลีบคำของเมืองไทยนะ สามคนรอบ